ก็สรุปว่า เราเชื่อว่าน้องชมพู่ ไม่ได้เดินขึ้นไปเอง นะครับอาจจะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีการใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิต เพราะนั้นคนนั้นต้องรับผิดชอบตามข้อหาที่เราได้ตั้ง เราก็ต้องดูว่าใครที่เข้าถึงตัวน้องได้โดยที่น้อง ไม่ร้อง ไม่ ไม่มีปัญหาไม่ต่อต้านไม่นู่นไม่นี่หรือถูกถ้าถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็อาจจะถูกบังคับไป อันนั้นเป็นแนวทางที่เรามานำมาพิจารณา นะครับก็คือหนึ่ง เป็นคนที่สนิทรู้จักไปไหนได้เลยกับสองไม่รู้จักไม่อะไรแต่ว่าใช้วิธีบังคับหรืออันที่สามสองอย่างผสมกัน กลัวกระแสแต่ผมเรียนว่าการทำงานเนี่ย เราต้องการให้ประชาชนเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าถ้าเราจับแล้วเนี่ย ต้องฟ้องศาลได้ ต้อง มีโอกาสที่ศาลจะลงโทษได้นะครับก็ขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่นะครับขอให้ท่าน นอนเครียดต่อไป นะครับเพราะเรายังไม่เลิก
อยากฝากอะไรไปถึงแม่น้องชมพู่ไหมครับผบครับที่ดูอยู่ทางบ้าน
ก็เมื่อกี้นี้ในทางทางทีมสืบสวนเขาก็ยืนยันนะครับว่าเราจะ ทำความจริงให้ปรากฏให้ได้ ในกรอบของกฎหมายนะครับ เรายังไม่ได้ทิ้งเรื่องนี้
ลุงพลเนี่ยตกเป็นจำเลยสังคมมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะณตอนนี้ลุงพลเนี่ยในในแนวทางการสืบสวนของตำรวจลุงพลยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีไหมครับท่านครับ
ที่ที่ว่าเป็นจำเลยสังคมก็ต้องถามว่าใครเป็นคน เอาตำแหน่งนั้นให้ก็ต้องไปถามผู้มอบตำแหน่งนะครับ ตำรวจเราคงตอบไม่ได้